เอาละครับ ตอนนี้นะครับ
กระจก
คนนี้ยังกินนมอยู่นะครับ นี่คนนี้นอนกินนมนะครับ คนนี้ยังกินนมอยู่นะครับ
เฮ้ยอะไร
คนนี้ป้อนนะครับ
คืออะไรอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ใครทำไข่แตกครับ
ปัง
ปังเหรอ ปังชนแล้วปังทำยังไงครับ ปังวิ่งหนีอะครับ ใช่เหรอครับ ใช่ไหมครับ คุณปัง ใช่
วิ่งหนีไปเลยค่ะ
แล้วไปโกหกบอกว่าไก่จิกโถโคตรสัว ถามร้องทำไมมันบอกว่าไก่ตีมัน
พ่อนั่นแหละมั่วหนูไม่ได้อ่ะ
โอ้ยเอาละครับ ตอนนี้กำลังโดนโจมตีนะครับ ใช่ป่ะจอฟังมั่ววะฟังโคตรมั่วเนาะผมมาถามว่าไปถึงร้องทำไมมันบอกว่าไก่กระโดดตีโถโคตรเมคจริง
พ่อมันเป็นกระจกเลย ปิดชัดปิดแหละ
อะไรอีกอะ
ปิดฝา
เป็นกระจกเหรอ
กระจกเฮ้ยกินนม
อะไรกินนม แล้ววันนี้เราจะป่วนกันไหมครับ ตอนที่เขานมัสการ
ไม่ปวด
อะไรนะ ไม่ป่วน ป่วนก็จะโดนเขกหัวนะครับ
มีเสียงกัง ข้างล่างเสียง
อันนี้อิ่มนมยังครับ อิ่มแล้ว
เพลงนี้ว่าพ่อเนี่ยชอบนะเพลงเนี้ย
ไม่